ทางประกันสังคมค่ะก็ได้มีการชดเชยรายได้ในกรณีหยุดงานในช่วงโควิดนี้นะคะโดยกระทรวงแรงงานค่ะก็ได้อนุมัติแล้วนะคะให้ลูกจ้างที่ต้องหยุดงานจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็สามารถร้องขอค่าชดเชยได้ครึ่งหนึ่งจากประกันสังคมประจำจังหวัดค่ะ สำนักงานประกันสังคมจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยสิทธิประกันสังคมของลูกจ้างที่มีเหตุให้ต้องหยุดงานจากโควิด สิบเก้า ทั้งผู้ที่กลับจากพื้นที่เสี่ยงจนต้องถูกกักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วัน หรือผู้ที่เป็นลูกจ้างในกิจการที่ทางจังหวัดสั่งให้หยุดกิจการตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ก็สามารถขอรับเงินประโยชน์ทดแทนกรณีหยุดงานจากเหตุสุดวิสัยในอัตราร้อยละห้าสิบของค่าจ้างรายวันรวมกันไม่เกิน เก้าสิบ วันซึ่งก็มีผลมาตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยลูกจ้างก็ไม่ต้องเข้ามาดำเนินการด้วยตัวเองนะคะ แต่ให้นายจ้างได้รวบรวมคำขอจากลูกจ้างตามแบบสปส สองขีดศูนย์หนึ่งทับเจ็ด พร้อมสำเนาสมุดบัญชีธนาคารเพื่อนำไปบันทึกข้อมูลในระบบ e-service บนเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ได้ตั้งแต่วันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปค่ะ เมื่อสำนักงานประกันสังคมได้รับข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนแล้ว ก็จะโอนเงินเข้าบัญชีได้ภายใน ห้า วันค่ะ
ที่ถูกปิดแล้วไม่ได้ทำงานจะต้องหนึ่งนายจ้าง ไม่จ่ายค่าจ้างสองลูกจ้างไม่ได้ทำงานเพราะไม่ได้ทำงานก็ไม่มีค่าจ้างแต่ถ้านายจ้างไปตกลงกับลูกจ้างว่าทำงานคนเดือนหนึ่งครึ่งครึ่งเดือนพอนะเพราะว่าลูกค้าน้อยอย่างเงี้ยนะคะอย่างนี้จะไม่ได้นะคะแต่ถ้า ประเภทกิจการไหนที่ราชการสั่งให้ปิดเช่นผู้ว่าสั่งปิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนั้นนะผู้ว่าสั่งปิดก็ต้องปิดตามผู้ว่าแล้วทีนี้การเบิกสิทธิประโยชน์ก็ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบ วัน ก็แล้วแต่ว่าเพราะว่าผู้ว่าไม่ได้บอกว่าปิดถึงกี่วันไม่ได้บอกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านจะได้ไม่เกินเก้าสิบวัน